คือหนูก็จบเพิ่งเพิ่งจบมาได้แค่ปีเดียวใช่ไหมแต่หนูก็รู้สึกคิดถึงโรงเรียนแล้วอะ School Tour สนุกเปล่าสนุกมากทุกคน นี่พี่เขาถ่ายคือแบบ คือตอนแรกอะที่ได้ยินชื่อโรงเรียนใช่ไหมหนูก็คิดแล้วว่าแบบเออโรงเรียนเป็นโรงเรียนอินเตอร์หรือเปล่าเพราะว่าเป็นชื่อโรงเรียน อ่า อะไรนะหนู หนูสับสนชื่อโรงเรียนตลอดเลย ที่มีคำว่า T ไม่ใช่ T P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  หรือ T นะ T S E P S E หนูหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะหนูหลับมาตลอดทางเลยหนูก็ ไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น คือหนูก็มาเชียงรายบ่อยนะ แต่ว่าจุดที่หนูจำได้หลักก็คือน้ำพุร้อน ทำอะไรเชียงรายบ่อยๆบ้านยายอยู่เชียงรายค่ะ มีร้านอาหารประจำไหมที่เชียงรายไม่ค่ะปกติก็ไปถึงก็กินข้าวแม่ นี่นี่โรงเรียนปัญญาวัฒน์ พีเซพ พอเห็นคำว่า พีเซ ปุ๊บใช่ไหมก็คิดว่าเออ เราเรากำลังจะไปโรงเรียนอินเตอร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วพอวันก่อนวันก่อนก็คือวันเมื่อวานเออก็ดูกันว่าแบบเออโรงเรียนเป็นยังไงแบบเด็กๆแบบอายุรุ่นราวคราวไหนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วพอดูอ่ะก็แบบว่าเฮ้ยชุดเหมือนโรงเรียนต้นกล้า โรงเรียนต้นกล้าที่เชียงใหม่เลยแบบว่าน่าจะโรงเรียนอินเตอร์หรือเปล่าแต่นี่ก็ไม่รู้ว่าโรงเรียนต้นกล้าเป็นโรงเรียนอินเตอร์หรือเปล่านะแต่ว่ารู้สึกว่ามันดูเหมือนจะเป็นโรงเรียนอินเตอร์เลยว่า ต้องใช่แน่ๆแล้วพอมาถึงก็แบบเป็นโรงเรียนอินเตอร์จริงๆด้วย ใช่แล้วคือแบบเด็ก เก่งมากเด็กอนุบาลเปล่า หมายถึงว่าโรงเรียนเนี่ยค่ะมีแต่โรงเรียนนี้มีถึงแค่ป หกแต่แต่ก็มีอนุบาลนะไปถึงป หกก็แบบว่าน้องๆน่ารักกันมาก คืนเพิ่งเพิ่งได้มา school tour สิ่งนี้ใช่ไหมก็เลยบอกว่าเออเราก็เคยไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนเงี้ยแล้วแล้วทีเนี้ย พอ พอได้ไป school tour ครั้งแรกรู้สึกสนุกสนุกตรงที่แบบ เราเราได้ปั่นปั่นเด็กอะแบบว่า ได้ได้แกล้งน้องอะไรอย่างเงี้ย เออแบบว่าได้แบบเอ้ยเอ้ยแซวแซวอะไรอย่างงี้ แล้วแล้วแล้วเรารู้สึกว่าชอบชอบตอนตอนแรกก็กลัวนะว่าแบบเออไป school tour จะจะแบบกร่อยไหมแบบว่าน้องๆจะแบบ enjoy หรือเปล่าแบบว่า คือเขาอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้ฟังเพลงของเราอะไรเงี้ยเออไปก็กลัวแต่ว่าพอพอไปแล้วก็เอ้ยเขาให้ความร่วมมือดีมาก คือพอแค่เดินออกมาน้องเขาก็กรี๊ดแบบคอแหบคอแห้ง ก็คือไปไป school tour ใช่ไหมคะปกติถ้าถ้าเราโรโชว์เราจะแบบเต้นเต้นเต้น เอ่อ recap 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 เต้นเต้นเต้นเล่นเกมเล่นเกมเต้นเต้นเต้นขายของขายของอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็จับมือเออ high touch เออแต่อันเนี้ยแบบพอไปที่โรงเรียนอะเหมือนแบบ มันจะ feel สมัยก่อนที่เราต้องมานั่งฟังใครก็ไม่รู้อยู่บนเวทีพูดเรื่อง <laughs> พูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ซึ่งเราก็แบบว่าเราก็นั่งเหม่อเม่อแต่แต่เนี้ยคือน้องน้องเหมือนเหม่อนะน้องเหมือนแบบ พี่พี่พูดพี่พูดอะไรอ่ะอย่างงี้ใช่ไหมแต่น้องอ่ะเวลาแบบพูดพูดพูดแบบเราก็พูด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 ไปน้องน้องก็เหม่อเหม่อเหม่อพอพอเหม่อไปสักพักแล้วเราก็ว่า เขาจริงเลยได้ไหมคะแล้วก็เย่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเด็กเด็กก็จะแบบเย่กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอะไรกันอย่างงี้ ใช่เออจะเป็นแบบสนุกแล้วยิ่งยิ่งอันเนี้ยเป็นโรงเรียนเด็กเล็กใช่ไหมทุกคนแบบแค่ถึงป .หก อ่ะเราเราด้วยแบบ อำนาจของอายุ <laughs> คือเรารู้สึกว่าแบบมันมูมูไปหมดเลยอ่ะแบบว่า แบบยังไงอ่ะ คือคือมันมันคือหนูก็จบเพิ่งเพิ่งจบมาได้แค่ปีเดียวใช่ไหมแต่หนูก็รู้สึกคิดถึงโรงเรียนแล้วอะแบบว่า เด็กเด็กเด็กน่ารักมากเพราะว่าอยู่โรงเรียนเราก็แบบเป็นเด็กใช่ไหมอืมคือเหมือนเราอยู่ในมุมมองที่แบบเป็นผู้ใหญ่ ไปมองเด็กอย่างเงี้ยแทนแล้วอะเราไม่ใช่แบบเด็กนักเรียนแล้วเราก็เลยรู้สึกรู้สึก คิดถึงคิดถึงมาก แล้วแล้วพอห้องห้องที่เข้าไป เขาให้เข้าไปพักใช่ไหมคะก็ ก็ จะเป็นห้อง น่าจะห้องเรียนวิทย์คณิตสักอย่างเพราะว่ามี วัฏจักรนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดแล้วก็มีใบเลี้ยงเดี่ยวเกสรดอกไม้อะไรเต็มไปหมดเลยแล้วก็ไปเปิดดูอะคือ คือเด็กเด็กโรงเรียนนะเขาเขียนสวยมากตัวหนังสือสวยมากแล้วก็ แล้วก็ น้องมีความครีเอทีฟหนูหนูแบบพอหนูกลับไปดูใช่ไหมแบบ ตอนนั้นเราเรียนเรื่องนี้แล้วหรอ เราเรียนเรื่องนี้แล้วหรอไม่เห็นจำได้เลย แบบเปิดพลิกไปดูป .หก เอ๊ะเราเคยเรียนเรื่องนี้แล้วเหรอตอนป .หก เลยรู้สึกว่าเรียนเรื่องยากขนาดนี้แล้วเหรอตอนป .หก <laughs> รู้สึกแก่เป็นเพื่อนกันไม่มันมันไม่ใช่แบบ feel รู้สึกแก่มันเป็น feel รู้สึกแบบ ยังไงอะ คือไม่ไม่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าแก่เลยนะแค่รู้สึกว่าคิดถึงอะคิดถึงตอนนั้นแล้วก็แบบฉันฉันโตมาได้ยังไงฉันผ่านการเรียนอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกยิ่งโตยิ่งสมองเสื่อมถอย